แม่นหยังคะสันนี่
โอ้ย หน่อฝาแฝด เริ่มเข้าหน้าฝนพี่น้อง หน่อไม้ก็สิเริ่มหน่อใหญ่ขึ้นเด้อจ้า
เอ้ย กอนี่แหม เดี๋ยวเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ แซมกันขึ้นให้กออีหยัง พู้นน่ะ ส่ำนี้เฮาก็หักเอาเลยก็ได้
มีหน่อน้อยอยู่ข้างล่าง
พู้นน่ะ รัวๆ ล่ะ
หน่อไม้
เอาไปสองต้นไหม เห็นหน่อเดียว ผัดมีสองพุ้น
อื้อหือ พี่น้อง เป็นตาสะออนมื้อนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกับเอ็มกับยายลำช่วงสายๆ เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ยายลำพาเอ็มเข้าสวนหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง ฮอดอันถึงเวลาที่จะต้องมาตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ หน่อไม้ก็เริ่มยาวแล้วเนาะค่ะ
เนี่ย มามื้อใดก็บ่ผิดหวัง ตัวนี้งามคือเก่า เนี่ย หน่อก็หลายทั้งอ่อน
นี่ กอนี่มีหลายหน่ออยู่เด้อค่ะ จากที่เอ็มเบิ่งนี่มีเท่าใดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน่อที่จะเอาได้นี่มีหกหน่อเนาะค่ะ แล้วหน่อน้อยๆ มันอีก เจ็ด แปด
มันก็เสียวใส่กระบุงเฮาไปพร้อมเลย เก็บไปนำพร้อมเลย
ดินซุ่มดีเนาะ อ้าว เอ็มว่ามันรวมทั้งเบิด เอ็มว่ามีแปดหน่อ ทั้งเบิดพุ้น เห็นแต่ปลาย เป็น 10 กว่าหน่อพุ้นเนาะจ้ะ
หลาย
อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อจ้าพี่น้อง ชื่อหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนาะ บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นไผ่เลี้ยงน้องจั่งซี้เนาะค่ะ คือลักษณะของสวนเฮานี่เพิ่นสิเอาลำเหลือไว้หน่อยๆ เนาะค่ะ แบบบ่ให้กอใหญ่จั่งซี้แหมจ้ะ แฮ่งกอใหญ่ ลำหลาย หน่อแฮ่งสิออกบ่หลายเนาะค่ะ นี่จ้า สับไปเรื่อยๆ พี่น้อง
โอ้ย
หมู่เอ็มอยู่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า คือบางคนที่เพิ่นติดตามมาโดนเนาะ เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ แต่ว่ามันสิมีพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะจ้า เพิ่นก็ถามอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ถามเข้ามาทุกมื้อเลยว่าหมู่เอ็มอยู่ไสเนาะค่ะ สวนหมู่เฮาอยู่อำเภอหนองเรือพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านนางิ้วเด้อค่ะ ตำบลยางคำพี่น้อง ยาวไวตลอดเนาะแม่ ก่อน
ยาว เทื่อละมื้อ โอ้ เทื่อละสองมื้อ
สองสามมื้อ เขามาสับเทื่อนึงเนาะจ้ะ จั่งซี้ ที่เห็นปลายๆ นี่แป๊บเดียวเท่านั้นละพี่น้อง เอาฮอดอันเปลือกบักถั่วดินมาใส่เนาะค่ะ พวกที่เป็นเศษหญ้า เศษใบไม้ เศษใบไผ่ แกบ พวกนี้คือเอามาใส่ได้เบิดเลยเด้อค่ะ เอามาถมโคนกอไว้เนาะค่ะ เอากอใดก่อนแม่ ซ้ายหรือขวา
พี่
เริ่มเข้าหน้าฝนพี่น้อง หน่อไม้ก็สิเริ่มหน่อใหญ่ขึ้นเด้อจ้า หน่ออวบขึ้นเนาะค่ะ ช่วงแรกๆ ที่พาพี่น้องมาสับนี่ มันก็สิหน่อน้อยๆ แล้วก็แหนงหลายนิดนึงนะจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้มีแต่หน่ออวบ ฝนตกมาดูแล้วเนาะจ้ะ ตกบ่อยแล้ว เอาได้บ่แม่
ได้อยู่
นี่ เบิ่งอันอยู่ในกระบุงยายรำ สังเกตว่าหน่อมันสิแบบว่าใหญ่ขึ้นนะคะ น้ำพอ ไป เอากอต่อไปเลยแม่ นี่เนาะจ้ะ กอนี้เนาะ
หนักแล้ว <laughs> ทำไมสามสี่กอ
น้ำหนักดี ช่วงนี้หน่อไม้ป่ามันทันได้ออกพี่น้อง ทันได้หลายเนาะค่ะ หน่อไม้ป่าทันได้หลาย บัดนี้ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงเด้อจ้ะ หน่อไม้ที่สับไปนี่ ก็มีเพิ่นมาซื้อหน่อสดจั่งซี้แหมพี่น้อง หลายๆ คนเพิ่นก็ถามเรื่องหน่อไม้ถุงมาเนาะค่ะ ก็บ่ทันได้มีเด้อจ้า อดใจรออีกจักหน่อยก่อนเนาะ ก็สิบ่เริ่มเดือนหน้าบ่ฮึแม่ ฮึปลายเดือนเนี่ยค่ะ
ปลายเดือนนี่ล่ะ คันฝนดี
ก็รอลุ้นฝนไปนำเนาะจ้า ป๊าด
เอ้ย กอนี่แหม เดี๋ยวเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ แซมกันขึ้นให้ก็อีหยัง พู้นน่ะ
ป๊าด อยู่ของเขาแม่สองหน่อพู้นเด้อน่ะ
เออ พู้นน่ะ แต่ว่าเฮาบ่ทันเอาดอก นี่หมู่นี่ นี่
หน่อใหญ่ หน่อไหนสิบ่ยาวหรอบ่เด้อแม่
เออ เอาหน่อนี่อยู่นี่
เอาหน่อนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ปี๊ด คันแม่นที่แรกๆ ช่วงแรกๆ ก็สับอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นสิเอาไป เพิ่นขอเลือกหน่อใหญ่ๆ จักหน่อยเนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็เลยบ่สับเนาะจ้ะ ปล่อยให้มันยาวก่อนเนาะค่ะ
นี่เฮาเอาบ่ เอาอยู่ อ้าว เฮ็ดหน่อไม้หัก โอ้ย มัน
โอ้ย มันแมงดอก
แมง
ขาเหงาเนาะ ขาเหงาเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นหยังคะซั่นนี่
โอ้ย หน่อฝาแฝด
ส่ำนี้เฮาก็หักเอาเลยก็ได้
มีหน่อน้อยอยู่ข้างนอก ข้างล่าง
พู้น หักรัวๆ ล่ะ
หน่อไม้ ม่วนเนาะพี่น้อง ม่วนขนาด หน่อนี้คือสีชมพูดีแท้แม่ นี่จ้ะ
เต็มกระบุงเฮาล่ะ
ฝั่งนี้เหลืออีกสี่ห้ากอเนาะค่ะ
เฮาสิหักไว้แล้วจั่งสิหอบไปใส่บุงเด้บาดนี้ ยายลำหนักแล้ว เต็มแล้ว
กระบุง
พายบ่ไหวแล้ว
มันล้นแล้วนะคะ กองไว้ก่อนแม่ เดี๋ยวสับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเอ็มสิมาไล่เก็บให้เนาะจ้ะ กอพี้ติแม่
มาพี้
กอพี้แหนงหลายตัวล่ะ หน่อนี่คือใบบ่คือหมู่ ใบคือเป็นอันกลางๆ ออกคืออันนั้นไหม หน่อนี่ไหมแม่
โอ้เนี่ย
คือจั่งคนละอันสายพันธุ์นี่เนาะ มันก็สิออกอยู่อ้อมๆ กอ ออกอยู่ห่างๆ จั่งซี้ล่ะจ้า พอถึงเวลาก็คือเฮาก็สิเปลี่ยนลำต้นเลี้ยงออก แต่เฮาจะต้องเบิ่งก่อนว่าเฮาสิเอาหน่อใดไว้เป็นแบบว่าเป็นต้นพันธุ์ต่อไปจั่งซี้แหมค่ะ เฮาจั่งสิได้ตัดไอ้ต้นเก่าออกจั่งซี้เนาะ คือมันจะต้องมีหน่อเป็นต้นขึ้นมาทดแทนก่อนพี่น้องนะคะ เบิดต่อไปแม่ เด้ ข้างหลังแม่นี่เด้ พี้ พี้ กอนี่จ้ะ หลายหน่ออยู่ตัวนี้
สั่นอยู่
อื้อหือ พี่น้อง เป็นตาสะออนมื้อนี้ หน่อใหญ่แล้วก็แป๊บเดียวก็คือมันก็สิขึ้นไว แบบว่าได้หลายไวอะนะ เบิ่งแหน่จ้ะ กอนี่บ่ได้สับหน่อรอบนี้จ้ะ เบิ่ง
เอาไปสองต้นไหม เห็นหน่อเดียว ผัดมีสองพุ่น
โอ้ย เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งเด้นี่ค่ะ ขุดเซาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ
แต่แกงแซ่บอยู่ตัวล่ะ
เนาะ เดี๋ยวเอาซุมยาวๆนี่ไปขายให้เพิ่นก่อน แล้วเดี๋ยว อันนี้จั่งใดล่ะ มื้อแลง มื้ออื่นติฮะ เฮาก็จั่งค่อยมาหาอันหน่อนางดินไปแกงเนาะแม่เนาะ
เอ้ย เพียอันนี้คือกัน เพียนี่หน่อหนึ่ง
กอนี่คือแบบว่า
มันก็ขึ้นเพีย
แบบเมื่อกี้นี่บ่ได้สับหน่อเด้พี่น้อง แต่ว่าเอ็มเห็นปลายมันขึ้นก็เลยอยากให้ยายรำมาเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ หน่อแบบนี้เป็นตาแซ่บเนี่ยจ้ะ มันสั้นอยู่ก็เลยเอาไว้ซะแม่
ถมไว้ก่อนเนาะ
เฮาจั่งมาเอาไปแกง หน่อจั่งซี้แกงแซ่บละ หวานๆ เพิ่นสิเอาใบไผ่ถมไว้จั่งซี้เด้อค่ะ เอากองไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวสิเอากระบุงไปใส่อันทางในสวนฝั่งด้านในเนาะค่ะ หน่องามบ่พี่น้อง มื้อใดเอ็มก็มีแต่เอามาอ้างเนาะค่ะ มีแต่อันถ่ายมาอ้างพี่น้องซื่อๆ โอ้ย กันขอเพิ่นก็ทักมาหาเอ็มหลายๆ แต่เอ็มก็บ่รู้สิว่าจั่งใดเนาะค่ะ มันบ่หลายพี่น้อง มันบ่ได้มีพอที่จะได้ส่งไปเนาะค่ะ ช่วงเดือนนี้แหม นี่ก็กองส่ำนี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็เหมาเบิดแหละ
ขายสดก็หมดเด้อนี่
<laughs> หน่อไม้มันทันได้หลายแถวบ้านเอ็มนะ แต่ทางอื่นเพิ่นคันฝนตกไวมันก็สิมีหลายไวเนาะ แต่ว่าทางบ้านเอ็มคือมันพุ้นล่ะ ต้องเดือนกรกฎาสิงหาจั่งซี้แหมค่ะ ไป เดี๋ยวไปฟังทางในก่อนจ้ะ
ทางในอีก
เด้หน่อหนึ่งได้อยู่นี่แม่ ขาวอยู่นี่ เป็นตะลึก แหนง แหนงหน่อย
นี่สั่นอยู่
มดแดงก็มา มดแดงไต่ลงมานำมันยอดไผ่ หน่อนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาแต่อีกฝั่งหนึ่งบ่เห็นหน่อเลยค่ะ ขึ้นติดกันเลย
จับสองเลย เที่ยง โต
หน่อฮวกออกบ่ล่ะแม่
หน่อฮวกนี่เด้ บ่ทันได้ใหญ่ นี่ เฮาเลยบ่เอาดอก
กอที่เป็นแน่นๆ จังซี้ค่ะ เป็นหนาๆ จังซี้ อันนี้คือกอหน่อไม้ฮวกเด้อจ้าพี่น้อง เริ่มมีออกแน่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้หลาย นี่จ้ะ หน่อน้อยๆ อยู่นี่ มันก็ออก ฝั่งนี้ก็มีสองแหนงนะแม่ แม่นบ่ แหนงน้อยๆ
เอาไปต้ม
กินแซ่บนะจ๊ะ
กอนี้ก็หลายอยู่ต้น
กอนี้มันสิมักขึ้นอยู่เทิงๆ ก็มีเด้แม่
เด้ มื้อนั้นเอาอยู่นี่
มันมักขึ้นสูงๆ อ๋อ นั่นฮอยตอนั่นแม่นบ่
เออ เพีย พี่ มันทันใหญ่มื้อนี้
รอบก่อนเอ็มมาสับกับพี่แจ็คอะ มดแดงกัดเอ็มเต็มเลย มดแดง หางมดแดงมันตกลงมาอยู่นำพื้นแม่แม่
เอ้า พุ่น ในพุ่นก็มี
โอ้ นี่
สูง แต่ว่าหน่อนี่ก่อน
เออ นั่นๆๆๆ เอ็มว่าแล้ว เอ็มว่าแล้ว มดแดงกัดเอ็มพี่น้อง โอ้ โอ้ย เดี๋ยว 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 มีมดแดงกัดนะจ๊ะ โอ้ย เอ็มย่างมา เพิ่งบอกทันได้ขาดคำพุ้นล่ะพี่น้อง มดแดงไต่เต็มพื้นอยู่ อยู่ข้างๆ นี่มันมีต้นบักม่วงนะจ๊ะ มันสิมีหางมดแดงอยู่
คือออกตีบ
ๆ เอาได้บ่ล่ะแม่
จัก เดี๋ยว
มันหนีบกันเนาะ หน่อมันอยากขึ้นแฮง มันไปขึ้นอยู่แทรก
ปานใดเฮาก็เอาล่ะ เฮาบ่อยากให้ขึ้น
หนา
หลายลำ นี่ได้อยู่
งาม นี่เด้ หน่อหนึ่งแม่ เสียงมันเขียดฮ้อง ว่ามันงูกินเขียดบ่แม่
จัก
เอ็มว่าต้องแม่น เดี๋ยวเอ็มไปแอบดูก่อน แต่ว่าเอ็มก็ย้านอยู่ จ้ะ
ใส่ละห้องอยู่ใส่ละ
น้ำติงอยู่หม่องหญ้าไหม แม่นบ่แม่
โอ้ พูน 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 อยู่ในน้ำพูน
หม่องหญ้าหวายแม่นบ่ แม่เห็นโตแล้วบ่
บ่ เห็นแต่น้ำ
เอ็มว่างูกินเขียดแท้ๆ พี่น้อง งูหลายเด้อจ้ะ ไป เป็นตาย้านคัก เบิดแล้วพี่น้อง เลาะอ้อมสวนแล้วจ้า เบิ่งว่ามื้อนี้รวมกันแล้วสิได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ นี่ เทออก
ได้มาอีกก็หลายเติบอยู่เดะล่ะ
เทออกจัดใหม่เนาะค่ะ ว่าเอ็มสิเอาขึ้นรถพี่น้อง เอากระสอบมาอยู่จ้า นี่ มื้อนี้เฮาสิเอารุ่นหน่อยาวๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ
แหนงน้อยจั่งซี้เฮาเอาออกไปต้มดอกนี่ ต้มกิน
ไปกินเอง แล้วเดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปปาด เพิ่นเอิ้นว่าปาดหยังก่อแม่
ไปปาดหัว ปาดแต่งเอาหั่นน่ะ
ปาดหัว
ปาด เอามีดแจ้ๆ นี่ออก
จ้ะ ปาดออก
เฮ็ดให้มันงามพุ้นล่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง พาเข้าสวนหน่อไม้เนาะค่ะ เฮ็ดหลายอย่างอยู่ ยายลำก็ได้ ทั้งตัดหญ้า ทั้งเสียหญ้าเนาะค่ะ บัดนี้มื้อนี้มีโอกาสให้ยายลำมาสับหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ล่ะ แล้วๆ บัดนี้เฮาก็สิขนเอาหน่อไม้ใส่กระสอบ กลับเมือเถียงนาเฮาไปตัดแต่งก่อนนะจ้า ก็ได้สองสามมื้อสับเทื่อนึงก็ได้ประมาณรอบละส่ำนี้ล่ะค่ะ หน่อไม้บ่หลายกอเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เอ็มแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปหาหน่อไม้แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มและให้ยายลำหาให้เบิ่งบ่อยๆ เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เท่านี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายลำฝากติดตามช่องตาแบ่งยายลำฟาร์มแหน่เด้อจ้า
<laughs> พี่น้องเพิ่นก็ถามหายายลำ ยายลำอ่านทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้อง แต่เพิ่น แม่พิมพ์บ่เป็นเนาะ
เออ มันตาบ่ดีพี่น้อง
พิมพ์บ่เป็นจ้าพี่น้อง
มีแต่อ่านซื่อๆ นี่ล่ะ
อ่านเบิ่งแล้วก็ยิ้ม นั่งยิ้มอยู่เนาะค่ะ เห็นพี่น้องถามหายายลำ
ไปมื้อนี้ก็สิว่าสิไปหายายฝุ่นใส่ไฮ่ใส่นาไปพุ้นล่ะมื้อนี้
ไป
หักหน่อไม้แล้ว ไป มาเอาหน่อไม้